วิตามิน บี สิบสอง โคบาลามิน สาวผอมต้องหันมากินผักที่อุดมด้วยวิตามิน บี สิบสอง เพื่อช่วยให้อยากอาหารมากขึ้นวิตามิน บี สิบสอง จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างสะดวกทำให้ผิวพรรณสดใสอมชมพู คุณจะสดใสไม่ซึมเศร้าเมื่อได้กินวิตามิน บี สิบสอง เป็นประจำหากคุณยังคงสูบบุหรี่อยู่การกินวิตามิน บี สิบสอง จะช่วยขจัดสารพิษไซยาไนด์ในบุหรี่และในอาหารบางชนิดทำให้ความรุนแรงลดลง แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือเลิกบุหรี่เสียแล้วหันมากินผักเปี่ยมคุณค่าจะดีกว่าเยอะเลย วิตามิน บี สิบสอง จะช่วยบรรเทาและป้องกันอาการท้องเสียที่ทำให้ผิวหมดสวย วิตามิน บี สิบสอง จะช่วยกระตุ้นให้คุณสาวสาวที่กำลังเบื่ออาหารจนผิวเสียอยากอาหารมากขึ้น คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องลิ้นอักเสบเป็นฝ้าถ้าได้กินวิตามิน บี สิบสอง เป็นประจำวิตามิน บี สิบสอง จะช่วยควบคุมน้ำหนักให้คงที่ไม่ลดฮวบฮาบจนทำให้ผิวหมดสวยและเสียสุขภาพ ผักที่อุดมด้วยวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง พบมากในเนื้อสัตว์ต่างๆ แต่ก็ยังพอหาได้บ้างในผักแม้จะมีในปริมาณน้อย แต่ก็สมควรหามากินให้ได้เพื่อสุขภาพดีและคงความงดงามตลอดเรือนร่าง คะน้าผักบุ้งต้นหอมโหระพาผักชีลาวผักขมปวยเล้งกุยช่ายสาหร่ายทะเลกระเพราใบแมงลักผักชีฝรั่งสะเดาชะอมกระถิน